ครับสวัสดีครับวันนี้ตะลอนกินจะพาสองคนมากินแบบจมเขี้ยวนะครับนี่คือผู้โชคดีของเราครับ น้องคทินหรือน้องเก่ารักนะครับอันนี้หนึ่งท่าน อันนี้หนึ่งท่านครับน้องหมูครับ พร้อมที่จะจมเขี้ยวหรือยัง พร้อมแล้วนะครับสองคนนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะถ่ายภาพอาหารไปเป็นระยะระยะ ให้เกิดกิเลสกันนะครับแล้วก็จะทานเผื่อกันให้เยอะๆเลยนะครับใครอยากทาน เดือนหน้ามีอีก ตามกติกาไปอ่านกติกาให้เรียบร้อยนะครับแล้วเจอกันเดือนหน้าครับ เดี๋ยวมีตัวอื่นมาแทนที่ ครับอันดับแรกนะครับอูนางิโรมาแล้วนะครับเตรียมพร้อมสำหรับการทานอาหารให้จมเขี้ยวชุดแรกนะครับแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวจะตามมาอีกเยอะแยะตามเต็มไปหมดเลยฮะวันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่แค่มีเมนูที่เราบอกเท่านั้นเอง มีอีก จมเขี้ยวแน่นอนคอยดูครับ
อันนี้ลงสาร
นี้ดี
เห็นอาหารแล้วเป็นไงคะ
อยากกินแล้ว
ไปแล้วกันตอนนี้ วันนี้นะครับไม่พอนะครับมาจาก3เมนูแล้วมีแถมด้วยฮะมัตสึสกะครับนี่
ก็หลายๆอย่างมันจะค่อนข้างเร็วมากสเต็กเนี่ยผม อาจจะ เหนียวหน่อยนิดนะครับเพราะมันเย็น
ได้
เพราะมันจะเย็นแล้วใช่ต้องทานร้อนๆเพราะว่ามันเป็นแคมเซียนะฮะสเต็กตัวนี้ถ้าร้อนๆมันจะนุ่มมาก อาจจะเย็นหน่อย
อ่ะพี่ป๊อปไปนั่งเถอะน้องๆจะได้ทานขอบคุณมากครับ
ครับผมลงไปโชว์อยู่
อ่ะพี่ป๊อปไปนั่งเลย
พร้อมนะครับ ลุยครับ
รักกันจริงถ้าจะเป็น PR เป็นแฟน
พี่ป๊อปนั่งทานแล้วก็ชวนคุยนิดนึง
เออ
ขอชิมซอสว่า
เป็นไงคะ
นี้ เต็มโต๊ะนะฮะจมเขี้ยวแน่นอนครับเป็นไงตอนนี้รู้สึกไงจมเขี้ยวไหม
มันละลายเลยอะค่ะเนี่ย สุดยอด
ละลายในปาก แล้วทางนู้นนะครับ
กินไม่หยุดแล้วครับตอนนี้ หยุดไม่ได้
ตามสบายเลยครับ
อิ่มกันไหมคะ อิ่มมากค่ะ
ก็กินเสร็จ ครับตอนนี้นะครับเราก็ถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับนั่นคือ อิ่มเรียบร้อยแล้วทุกคนครับผมภารกิจนี้วันนี้จบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับ
โอ้โห เต็มแน่นไปหมดแล้วครับ
เป็นไงครับ สะใจแน่นอนที่นี่ทุกวันไม่ใช่ทุกเดือนเจอกันครับ